จะแจ้งออกจากบริษัท ขอแบบฟอร์มตัวอย่างสัญญา ว่าจะแจ้งออกจากบริษัทแล้วจะได้ค่าชดเชย การแจ้งลาออกได้ค่าชดเชยหรือเปล่าคะ เรื่องนี้หลายคนอาจจะยังเข้าใจผิดอยู่ ว่าสรุปแล้วกรณีที่เราออกจากงานแบบไหนถึงจะมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยพลอยสรุปให้ฟังโดยแบ่งเป็น 2 ข้อง่ายๆ ใน LAWเคลียร์1นาทีค่ะ 1 นะคะนายจ้างจะต้องเลิกจ้างเรา เลิกจ้างเท่านั้นลาออกเป็นคนละเรื่องกันนะคะ เลิกจ้างโดยที่เราไม่ได้ทำความผิดตามมาตรา 119 และ 2 เราจะต้องทำงานครบ 120 วัน นี่คือ 2 องค์ประกอบที่เราจะมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยนะคะ ถูกเลิกจ้างโดยที่ไม่ได้ทำความผิดตามมาตรา 119 และเราจะต้องทำงานครบ 120 วัน เมื่อครบองค์ประกอบนี้เราจะมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชย ตามพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา 118 ซึ่งจะได้รับเท่าไหร่นั้นก็ขึ้นอยู่กับอายุการทำงาน แล้วก็ค่าจ้างอัตราสุดท้ายของเรา ดังนั้นการที่เราลาออกและเราจะทำงานนานเท่าไหร่ 10 ปี 20 ปี และเราจะเขียนแบบฟอร์มยังไงก็ตาม ไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยค่ะ รู้กฎหมายแรงงานใน 1 นาที ฝากติดตาม LAWเคลียร์ด้วยนะคะ